สามปัญญาธิกะ คือผู้ยิ่งด้วยปัญญาอย่างพระพุทธเจ้าพระโคพระสมณโคดมพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยบำเพ็ญบารมีมายี่สิบ ยี่สิบอสงไขยนะ คือการบำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์นี่จะนึกอยู่ในใจก่อน นึกอยู่ในใจว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเท่านี้อสงไขย พระพุทธเจ้าของเรานี่นึกอยู่ ในใจนี่ เจ็ดอสงไขยนะ นึกอยู่ในใจนี่เจ็ดเจ็ดอสงไขย ออกปากว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ เก้าอสงไขย แล้วก็ได้รับพุทธพยากรณ์ บำเพ็ญเรื่อยมาอีกสี่อสงไขย กับแสนมหากัป นี้คือการบำเพ็ญ บารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า คือนึกอยู่ในใจนี่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้านี่ แต่ละองค์แต่ละองค์นี่ก็จะต่างกันไป อย่างพระพุทธเจ้าของเรานี่บำเพ็ญจริงๆก็ยี่สิบอสงไขยนะสี่มหากัป แต่เราจะได้ยินคำว่าสี่อสงไขยนี่เป็นระดับสุดท้ายแล้วเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว ก่อนหน้านั้นก็บำเพ็ญบารมีมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ศรัทธานี้จะเป็นปัจจัยให้ข้ามห้วงมหันภัยคือ ห้วงน้ำใหญ่กามทิฏฐิ ภพ อวิชชา ต่อมา อัปปมาเทนะอนวัง จะข้ามห้วงหันนบได้ก็ด้วยความไม่ประมาท ความไม่ประมาทก็คือความไม่อยู่ปราศจากสติสตาธิปไตยาสัพเพธัมมา สมาธิปมุขาสัพเพธัมมาปัญญุตตราสัพเพธัมมา ธรรมทั้งหลายนั้นมีสติเป็นอธิปไตยมีสมาธิเป็นประมุขมีปัญญาเป็นยอด ถ้ามีสติเพียงตัวเดียวสตินั้นเป็นพหุปการธรรมในบรรดาธรรมทั้งหลาย สติตัวเดียวนี่นะสติ คือความระลึกรู้ความระลึกได้ ก็ ระลึกถึงสิ่งที่คิดกิจที่ทำคำที่พูดนี้เป็นสำนวนโวหาร เมื่อใดที่มีสติเมื่อนั้นจะคุ้มครองตัวเองได้ อัตตคุตโตสติมาสุขังภิกขุวิหาหิสิภิกษุมีสติคุ้มครองตน จักอยู่เป็นสุขคำว่าภิกษุนี่ ไม่ได้หมายถึงบรรพชิตที่ห่ม ผ้ากาสาวพัสเท่านั้นคือบุคคลใดที่เห็นภัยในวัฏสงสารบุคคลนั้นเรียกว่าภิกษุ ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมเห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นว่าการเกิดนี้มันยาวนานเหลือเกินไม่อยากเกิดอีกแล้ว มันทุกข์เหลือทนแล้ว นั่นคือภิกษุ พยังสังสาเรอิคติติภิกขุที่ชื่อว่าภิกษุผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร สติตัวนี้จะช่วยคุ้มครองตัว ทีนี้ พระพุทธเจ้าท่านพูดเกี่ยวกับสติไว้หลายแง่ สติโลกัสมิชาคโร ท่านทั้งหลายจำไว้ให้ดีนะสตินี่เป็นเครื่องตื่นในโลกคนที่จะตื่นในโลกนั้นต้องมีสติ ถ้ายังไม่มีสติอยู่ก็เป็นคนหลับ เรามีสติแบบสัญชาตญาณโดยสัญชาตญาณเพื่อสัญชาตญาณ ก็หลบ ก็ ง่ายที่จะหกล้ม พังพลาด เรื่อยไป แต่ถ้ามีสติแบบวิปัสสนาญาณหรือภาวนาญาณนี่มันยากนักยากหนาที่จะ กิเลสตัณหาจะเกิดขึ้นได้ ถ้าสติโดยสัญชาตญาณนี่ เราจะทำผิดผิดถูกถูก เช่นเดินไปชนโต๊ะนี่ทั้งทั้งที่ก็อยู่นั่นนานแล้ว ปอกผลไม้มีดบาดนี่ ทั้งที่เราก็ตั้งใจปอกนั่นคือสติอะไร สติโดยสัญชาตญาณเพื่อสัญชาตญาณ แต่ถ้าสติเป็นวิปัสสนาญาณรู้ตลอด คือสติสัญชาตญาณนี่จะดับทุกข์ไม่ได้นะ จะดับทุกข์ทางใจนี่ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นสติ วิปัสสนาญาณภาวนาญาณนี่จะดับทุกข์ทางใจได้ ความเครียดจะมาหายหายลับดับไปทันทีทันตา นี่คือคนที่มีสตินั้นเป็นคนตื่นในโลก ถ้ายังไม่มีสติก็เท่ากับหลับ ลองลองทำดูก็ได้ ว่าเรามีสติไหมสติถ้าไม่มีนี่เหมือนกับลองลองหลับตาทานข้าวดู มันจะถูกมันจะทานได้ไหม หลับตาเดินดูหลับตาเขียนหนังสือดู มันทำไม่ได้นั่นคือความไม่มีสติ ก็จะเป็นอย่างนั้น สติมะโตสัทธาพัทธัง เมื่อมีสติก็เจริญทุกเมื่อ บุคคลมีสติย่อมเจริญทุกเมื่อไม่มีทางตกต่ำ สติมะโตสุเวสโยมีสติย่อมดีวันดีคืน สติเตสังนิวารณังสติเป็นเครื่องกั้นกระแสของโลก คือกระแสกิเลสตัณหาที่จะเข้าไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจสติตัวนี้จะเป็นเครื่องกั้นปิดประตู เป็นเขื่อนปิด กั้นน้ำ คือกิเลสไม่ให้ไหลเข้ามาสู่จิตสู่ใจความเครียดทั้งหลายทั้งปวงก็จะไม่เกิดขึ้น ในโบราณอาจารย์จึงมาแต่งเพิ่มขึ้นเป็นสติสัพพทปฏิยา สติจำต้องปรารถนาในทุกกรณี ทุกกรณีนี่ไม่ยกเว้นเลยนะ อันนี้คือประโยชน์ของการมีสติ เมื่อมีสติเท่ากับไม่ประมาทจึงจะข้าม มหันนภภพสงสารได้ คือจะไปสู่ความสำเร็จดังเด็กคนหนึ่งเนี่ย เด็กนักเรียนคนหนึ่ง เขาไป ปฏิบัติธรรมที่โน่น แม่แม่แม่เป็นคนให้ไป เด็กคนนี้ก็รักแม่มากลูกที่ดีนี่เชื่อฟัง พระพุทธเจ้าบุตรที่ดีคือบุตรที่เชื่อฟัง โยจะปุตตานะมัสสโว ในอินเดียโบราณสมัยโบราณเขาจะแบ่งบุตร พวกพราหมณ์เนี่ยเขาจะแบ่งบุตรเป็นสามชั้น หนึ่งบุตรที่เลวกว่าพ่อกว่าแม่ พ่อแม่เป็นสัมมาทิฏฐิมีศีลมีธรรม แต่ลูกกลับไม่เป็นเช่นนั้น ลูกจะเหินห่างจากศีลจากธรรม พูดก็ยากว่า ก็ลำบาก นี่คือลูกที่เลวกว่าพ่อกว่าแม่ สอง อนุชาตังบุตรที่เสมอกับพ่อกับแม่ พ่อแม่เป็นคนมีศีลมีธรรม บุตรนี้ลูกที่เกิดมาก็จะเป็นคนมีศีลมีธรรมเหมือนกับพ่อกับแม่ สามบุตรที่ยิ่งกว่าพ่อกับแม่เขาเรียกว่าอภิชาตบุตร ดีกว่าพ่อกว่าแม่ประเสริฐเลิศกว่าพ่อกว่าแม่ มีเยอะแยะนะ ท่านจะสังเกตเห็นปัจจุบันนี้ ลูกบางคนเกิดมาดีกว่าพ่อกว่าแม่เก่งกว่าพ่อกว่าแม่ทำงานก็เก่ง เรียนหนังสือก็เก่ง มีศีลมีธรรมด้วย อย่างเมื่อหลายปีก่อนมีลูกสสนี่ไปปฏิบัติธรรมที่โน่น พอปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมมาลูกนะเป็นคนดึงพ่อดึงแม่เข้าไปปฏิบัติธรรม อันนี้คืออภิชาตบุตร เด็กคนนี้ไปปฏิบัติธรรม อยู่ที่นั่น มีเด็กหลายคนช่วงนั้นอาตมาอบรมยุวชนเยาวชนนิสิตนักศึกษาอยู่ สามสิบสี่สิบคนนะที่นั่นนะ คนนี้ แม่ให้ไป ตอนแรกก็ไม่อยากจะไป แต่เพราะเชื่อฟัง บุตรที่ประเสริฐคือบุตรที่เชื่อฟังพระพุทธเจ้าท่านว่า โยจะปุตตานะมัสสโว พอไปแล้วเห็นเพื่อน เขาปฏิบัติ ตื่นเช้าตื่นตีสี่ที่โน่น มาทำวัดเด็ก